สวัสดีค่ะพี่ๆมาเจอน้องปิณอยู่ในรถ น้องปิณจะไปเที่ยวไหนคะป้าปา
วันนี้ปลาจะไปซื้อปลาทองอีกแล้วค่ะ
ภารกิจให้ป้าปาคือตามหาปลาทอง อ๋อปิณบอกปิณกินน้ำค่ะพี
กินน้ำโชว์หน่อย
่ วันนี้ภารกิจของคุณพ่อกับน้องปิณคือไปตามหา
เพชรดินจินดา
เที่ยวไปตามหาปลาทองกันวันนี้เราจะไปอีกฟาร์มหนึ่งใช่ไหมปาเพราะว่าอะไรคะ
ตามไม่มีชื่อครับ
ไม่มีชื่อ
ใช่ เพราะว่าพี่เขาทำที่บ้านยังไม่มีชื่อฟาร์ม
แล้วเราจะไปอีกฟาร์มนี้เพราะว่าเราจะไปซื้อพันธุ์ใหม่พันธุ์ที่บ้านเราไม่มี
ใช่
ฟาร์มของน้องคนที่เราเคยไป KK ฟาร์มอะไรนั้นเขามีอีกพันธุ์หนึ่ง
พันเดียว
โอเคเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ปลาทองตัวอ้วนๆสายพันธุ์อะไรกันเดี๋ยวไปดูกัน
เย้
เย้ โอเค มากันเลยถึงแล้วค่ะ นี่ไง ปลาทอง สวยมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นตัวข้างล่างนั้นไหม อันนี้เป็นฟาร์มปลาทองอีกหนึ่งฟาร์มที่เรากำลัง จะมา ตามหา ไปสักตัวหนึ่งกลับบ้านเนาะ ที่เขาเลี้ยงปลาหลายชนิดอยู่นะนี่ปลาอะไรเนี่ย
แล้วปลาอุ้มมาปลาอุ้มมา
จ้ะให้ป้าอุ้มแม่จะถ่ายให้พี่ๆดู
โอเค
อ๋ออันนี้หลายพันอยู่นะป้าปาระวังนะเพื่อนตัดกระจกนะคะ
ครับผม
โอ้ยน่ารักจังน่ารักจัง อันนี้เป็นตัวเล็กที่พี่เขา แยกไว้น่าจะแยกตามไซส์นะคะ ป้าปานี่เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวถามเจ้าของร้าน เขามาไม่ชัวร์
โอ้น่ารักจัง
สวัสดีครับขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ได้ครับ
พี่คะนี่เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรบ้างคะ
อันนี้ไฮบริดครับผม
อ๋อ
หรือว่าจ้าใหม่ดิ พี่จ้าใหม่ดิ
เนี่ยจ้าคนนี้ชอบ อันนี้เป็นพันธุ์เดียวกันทั้งหมดเลยไหมคะ
อันนี้สิงห์5 สีครับผม
อ๋อมีหลายพันธุ์เนาะ
อันนี้ สิงห์5 สีอันนี้สิงห์ไฮบริดครับ
อ๋อ
แล้วก็ให้ปิดคืออะไร
นี่ไงเนี่ยมัน5 สีจริงๆด้วยป้าปา
มันผสมครับระหว่างสิงห์จีนกับสิงห์ญี่ปุ่น ครับมันก็มา ผสมพันธุ์แล้วก็บิดกันไปมั่วพี่ ก็จะแบบบางตัวก็จะหน้าฟูได้ สิงญี่ปุ่นมาเยอะหน่อยสิงจีนก็จะตัวสั้น แต่อีก
เอาก้มดีๆก้มดีๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาจ้าใหม่
วันนี้ปินจะเอาตัวไหนลูก
ไม่เป็นไรครับ
วันนี้ปินจะเอาตัวไหนดีคะ เอาตัวไหนดีคะลูก
พี่เลี้ยงเล่นที่บ้าน4-5 ตัว ก็จะไปซื้อให้ลูกสัก2 ตัว
ระวังนะคะกระจกนะคะ
อันนี้ก็หอกลางครับตัวละ250 แต่ไอที่ตัวใหญ่ๆคือหอยักษ์
ได้ ครับผม พี่พอเอาตัวน้อยๆอ่ะ
อ๋อ
อันนี้คือฮอลันดาใช่ไหมชื่อมัน
ใช่ครับฮอลันดายักษ์กับฮอลันดากลาง
อ๋อ
ที่สิงห์5 สีตัว130ก็อยู่มุมนู้นนะครับ
ได้ครับ
ได้ค่ะ ปาเราไปเลือกตัวที่เราจะเอากลับบ้านดีกว่า
มีแบบที่ตัวเล็กๆไหมครับเนี่ยไอหัวแดงๆดำๆอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีแล้วครับ
ตัวดำหัวแดงใช่ไหม
นะครับ
เพราะว่าเพาะไม่ทันครับ
อ๋อ
ตอนนั้นจะเป็นอาปาเช่ตัวเดียวครับตัวที่สีดำแก้มส้ม
อ๋อ
อ๋อตัวนั้นไงตัวนั้นไง
ใช่ครับดำแก้มส้มตัวนั้นตัวเมีย
ใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ใหญ่ไหมลูกใหญ่ไหมคะ
ต่อพี่
พอดีเพิ่งเก็บบ้านเสร็จพอดีพี่ พอดีเพิ่งต่อตู้กุ้งเสร็จด้วยไงครับ
อ๋อนี่พี่ทำตู้กุ้งขายด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยครับ ออตตู้ไว้เลี้ยงกุ้งครับกุ้ง
อ๋อเลี้ยงเองค่ะทำเอง
ใช่ครับทำเอง
นึกว่าทำขายด้วย
ก็มีสั่งตามออเดอร์ครับ
อ๋อ
ทำตามออเดอร์
กลัวทำไม
นี่มาดูกุ้งนะนี่กุ้งใหญ่
ปินมาดูกุ้งเร็วเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นไหม
เขาเรียกกุ้งอะไรครับพวกนี้ครับ
ตัวนี้เป็น crayfish ครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็น โกดด่างครับด่างน้ำตาลตัวนั้นจะเป็นโกดส้ม
ครับผม
เพราะราคาเมื่อก่อนเนี่ยจับต้องไม่ได้เลย
อ
ตอนืที่ช่วงที่กุ้งมันบูมแรกๆอะครับ
ม ครับผม
ตัวนั้นก็ตัวละ3-4 พันไปเลย
อู้
ใช่เพราะ
สุดยอดเลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ขนาด ตัวกล้ามแดงธรรมดายังพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ยังตัวละ800-900
อืม
เพราะช่วงนั้นผมก็มีเงินช่วงเลี้ยงกุ้งนี่แหละ
ค่ะ
ตอนนี้มีโอกาสได้นั่นแล้วก็เลยเอาคว้าไว้ก่อน
อ๋อ
ครับผม
มันถูกลงมา
ยาแค่ยาครับยาที่ของพี่ครับ
อันนี้ก็เป็น สิงห์ญี่ปุ่นแท้เนี่ยครับสิงห์ญี่ปุ่นแท้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ้วนตุ้ยเลย
ใช่
โอ้สวยจัง เหมือนปินเลย แก้มใหญ่เหมือนปินเลย
มันจะเป็นแก้มน้องจะเป็นยุ่ย
กุ้งถูกต้องครับ เอาตัวเล็กๆสักสองตัวพอไม่เอา
ได้
เอาตัวเดียวพอไม่มีตังค์
<laughs> เอาไปเพิ่มสมาชิก
เพิ่มสักตัวหนึ่งพอละ
โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าเราจะตัวไหนกันนะคะ
ได้
เราจะเอาบ่อนี้กันใช่ไหมคะ
จะบอกไหนดีบอกในวันนี้เนาะ
โอเค ป้าเลือกเลย
แล้วมันโตมาแล้วมันหน้าตาเป็นประมาณไหนครับ
ก็เหมือนกันนะครับสีก็จะเป็น pattern ที่
ไม่ ไม่ใช่มันจะอ้วนๆประมาณไหนครับมันบ่อแรกจะขนาดไหน
โอ้ อ้วนนะพี่ก็จะอ้วนปุ๊บ
ไม่ดู พ่อแม่มันหน่อยนะพ่อแม่มันตามหลักตัวไหน
ก็ถ้าจะอ้วนก็จะเป็นแบบประมาณนี้ครับพี่
เดี๋ยวไปดูพ่อแม่เขานะคะ
อ๋อ
โอ้ถ้าใหญ่ก็ใหญ่แบบนี้เลย
ใช่ครับ
ไม่หมายว่าจะดูว่าพอมันโตแล้วมันอ้วนประมาณไหนครับ คือมันก็กลมๆอย่างนี้เลย
เดี๋ยวแม่พาดูลูกเดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปก่อน
ใช่ครับกลมๆอย่างนั้นเลยพี่
อ่า
ถ้าสะอาดให้อ้วนก็ต้องให้อาหาร
ครับผม
ว้าว
อ๋อนี่พ่อแม่มาตัวนี้
ประมาณอยู่ในอ่างเนี่ยครับ อันนี้สีโตช้าพี่ แต่ว่าเลี้ยงสวย
นี่นะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าที่เราจะเอาบ่อตรงนี้นะคะ บ่อตรงกลางตัวนั้นนะคะ
ราคาจะสูงหน่อย
ตัวเล็กๆตัวนั้นตัวละ130 บาทนะคะ
อืม
พ่อก็เลยถามว่าถ้าเลี้ยงไปแล้วมันจะใหญ่แค่ไหนนะคะทรงจะเป็นประมาณไหนนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เลย
ตัวที่อ้วนกว่านี้ตายไปแล้วพี่
เป็นทรงประมาณนี้เลยนะคะ
เจออากาศเปลี่ยนแปลงอ้วน
เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
ใช่
จะได้เนาะ
ครับทีมสัก10 วิแล้วก็ล้างน้ำเปล่า
อืม อืม
แต่ว่าให้ไปน้ำเอาน้ำจากในตู้พี่อะครับ
อืม
มาผสมด่างทับทิมแล้วก็เอาน้ำออกมาแล้วก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดา
อืม
ล้างปุ๊บแช่สัก10 วิแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็เอาใส่ตู้ได้เลย
อืมสิบไม่พอใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเยอะกว่านั้นคือ ปลาจะเป็นแบบ เหงือกเปื่อย
อื
เพราะด่างทับทิมมันแรงครับ
ม มีขอสักหน่อยได้ไหมครับ ที่
ไม่รู้ว่าผมหมดหรือยังในกระปุกเนี่ยพี่
เหรอ ขอนี่เนาะ
ผมก็ใช้เยอะเหมือนกัน น่าจะหมดแล้ว
อืม เงียบไปหาซื้อ
ร้านขายยาครับ โอ้สองกระปุกหมดเกลี้ยงเลย
อืม เขาบอกว่าเขาบอกว่าตัวที่190 180สวยกว่าป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมพี่
มันสีมันเนียนกว่าเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ก็มีผมก็ทำทั้งอาหารทำตามออเดอร์ด้วยพี่ ผสมอาหารตามออเดอร์
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่ไปลองเลี้ยงสักตัวหนึ่งก่อนดีกว่าไหม แต่ถ้า มันรอดยังไงเดี๋ยวพี่มาซื้อเพิ่ม อ่ะคุณแม่เลือกกันตัวหนึ่ง
ให้แม่เลือกเหรอคะ
ใช่
แม่เลือกหัวส้มนี่แหละ เลือกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวส้มทั้งตัวตัวเห็นไหม
เอาเลยครับปากเลย
ไหน
นี่ไงนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ที่ลอยมาหาแม่เลย
พี่
ได้ได้
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะตัวส้มส้ม
ไม่ครับ ตัวส้มๆเนี่ยครับ
อ๋อส้มๆนี้
ใช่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 
ใช่ สวยไหมสามไหมสวยไหม
ทรงสวยอยู่ครับได้เพราะว่าวุ้นกำลังมา
อื
วุ้นกำลังมาครับ
ม ได้ได้เอาเล
เอาตัวนี้แหละ
ย เย
โอเ
สิงอาหาร
้
ค
เม็ดจมนะครับ
ครับมีที่บ้านเยอะแยะเลย กี่เดือนแล้วครับตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้เพิ่งได้เดือนเดียวครับเพราะ
ตัวเดียวขนาดนี้เหรอ
โอ้เดือนเดียวตัวใหญ่ขนาดนี้เลย
ไม่ผมเพิ่งไปรับมาแต่ว่าระยะเวลาเลี้ยงน่าอยู่ประมาณสัก4
อ๋อ
เดือน5 เดือนเนี่ยแหละครับ
โอว่าอยู่
มันโตช้าครับ
เออ
หม่ำของพี่เลยหม่ำของพี่จ๋าค่ะ ใช่ของหม่ำพี่จ๋าค่ะ พี่จ๋ากำลังแพ็คปลาให้นะคะ มาเรามาดูปลากันก่อน มีแต่ตัวใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเราเข้ามาเอาใหม่ เราลองเลี้ยง
ได้
sample หนึ่งตัวก่อน
แม่ยังติดใจตัวนี้สวยมากเลยเนี่ย แก้มยุ้ยมาก ของพี่ผักของพี่จ๋าดูเดี๋ยวผักของพี่จ๋าแตกดู แตกแตกมา
ขอโอนตังค์ให้นะครับ
ครับผมเป็นพร้อมเพย์ครับ
ได้ครับ อันนี้ไอ้นี่มันฟ้าฟ้านี่คืออะไรครับ
เป็น methylene blue ครับเป็นช่วยในการแบบว่าไม่ให้ปลาเครียดเวลาเดินทางเวลาขนย้าย
หรือว่าเป็นไอ้นั่นครับอันนั้นแล้ว
อ๋อไม่ครับแต่ว่า ใส่กับ ใส่รักษาโรคได้
เบอร์อะไรครับผม
เบอร์063ครับ
ครับผม
964
964
3554ครับ
3554ร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวไหนครับตัวนี้ใช่ไหมครับ180ครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ชื่อรัตยศนะครับครับผมโอเคครับ
มาปิดคลิปแล้วค่ะเราได้หนึ่งตัวกลับบ้านนะคะ
เย
โอเค น้องปิน happy ไหมคะลูกชอบไหมคะ
้
ชอบเนาะ
มาครับมาขอทางนี้บ้างครับ
โอเคค่ะ
<laughs>
พี่จ๋าขอไทย
หนึ่งสอง ขอบคุณมากครับ
เย
ขอบคุณค่ะ
้
โอเคค่ะ
เข้าแล้วครับผม
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์
ไปลองเลี้ยงดูก่อนแล้วค่อยมาซื้อเพิ่ม
กดแชร์
ครับ
กด Subscribe ให้ Pincha Family ด้วยนะคะ
ก็เอาด่างทับทิมผสมเลย
ในนี้เลยใช่ไหมครับ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ปินด้วยค่ะ
น้ำในตู้อะครับตักออกมาสักกระแปงหนึ่งก็ได้ แต่
บ๊ายบาย
พี่เอาไปลอยในตู้ไว้ก่อนแล้วพี่ก็ตักน้ำเวลาพี่จะปล่อยพี่ก็ตักน้ำออกมาแล้วก็ด่างทับ